ถึงแม้ว่าเฮาจะขายให้อ้ายแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่คอกคือเก่าค่ะพี่น้อง คอกเฮาคือเก่าเนาะ สำหรับวัวสองโตนั้นคือไปอีกคอกหนึ่งนะคะ เป็นคอกญาติพี่น้องนี่แหละ แต่ว่าสามโตนี่ แม่กับลูกสองโตนะคะ แม่เพิ่นแล้วก็ลูกอีกสองโตนี่ ก็คือเฮาได้ขายให้อ้ายนะคะ พี่ชายแท้ๆ นะคะ พี่น้อง เพิ่นกะซื้อต่อเนื่องจาก คือจั่งที่เว้าให้ฟัง ด้วยความจำเป็นภารกิจของเฮานะคะ พี่น้อง บ่มีเวลาได้ดูแล อีกผู้หนึ่งก็ต้องไปดูแลพระในบ้านนะคะ อีกต่างจังหวัดว่าซั่นซะ ไปหลายมื้อค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยถามพี่ถามน้องก่อนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพื่อมาดูแลต่อในส่วนของงัวของเฮานะคะ ทั้งหมดห้าโต สองโตก็จะมีญาติอีกผู้หนึ่งเอาไปนะคะ ส่วนสามโตนี่ก็จะเป็นอ้ายแท้ๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาดูแลต่อ แต่ว่าก็ยังอยู่ในคอกเก่านะคะ เนื่องจากว่างัวของเพิ่นก็มีหลายโตคือกันนะคะ ก็ให้เพิ่นใส่คอกนี่แหละค่ะพี่น้อง คิดฮอดยามใดก็ยังเห็นเพิ่นคือเก่านะคะ สำหรับแม่ถุงเงิน แล้วก็น้องนับตัง น้องแชมป์นะคะ น้องน้อยประจำคอกของเฮา ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะคะ บ่อึด อีกอย่างหนึ่งหญ้าที่เฮาปลูกไว้ก็ยังมีอยู่ คอกมันจะเริ่มแฉะแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าฝน โอกาสที่เฮาจะเลี้ยงงัวแบบยืนคอก แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารนะคะพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นฮานคอกลง เดี๋ยวต้องตีคอกขึ้นใหม่แล้วนี่ โอกาสที่คอกมันจะแฉะ มันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะ เนื่องจากว่าฝนตกทุกมื้อ เฮาก็ต้องเอางัวไว้ในคอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงงัว เป็นปัญหาของคนเลี้ยงงัวอีกทางหนึ่ง นั่นก็คือช่วงหน้าฝนนี่คอกจะเชอะแฉะนะคะ แต่ว่าก็จะมีพื้นที่ที่สำหรับมันแห้งอยู่นะคะพี่น้อง อาจจะช่วงเวลากลางคืนก็อาจจะปล่อยให้เพิ่นไปนอนบริเวณที่มันแห้งนะคะ โอ้ย แมงวันกับแมงวัน ตอมตาบ่นับตัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัญหาของช่วงที่เลี้ยงงัวในช่วงหน้าฝน ที่คนเลี้ยงงัวที่เจอก็คือ งัวจะถ่ายเหลว แม่นบ่คะพี่น้อง งัวจะถ่ายเหลว เฮ็ดให้เป็นปัญหาของคนเลี้ยงงัวคือกันนะคะ วิธีแก้ง่ายๆ นะคะพี่น้อง โดยภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าวิธีธรรมชาตินี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ของเฮาใส่หยัง เห็นบ่คะ หญ้าคา หญ้าคาเกิ่งแก่เกิ่งอ่อนนะคะ พี่น้อง ก็บ่ถึงขนาดว่า แต่ว่าเขาก็กินอยู่ มันจะมีกากใยที่ค่อนข้างที่จะหยาบนะคะ เป็น <coughs> คล้ายๆ กับฟางนะคะ พี่น้อง ก็แทนที่จะให้กินฟางเลย เฮาก็กินเป็นหญ้าคานะคะ หญ้าคานี่จะซ่อย ถือว่าเฮาใช้ได้ผลเลย นอกจากกล้วยแล้ว ถ้าผู้ใดบ่มีกล้วยดิบมาให้เพิ่นนะคะ ช่วงเวลาที่เพิ่นถ่ายเหลวนะคะ พี่น้อง สามารถใช้หญ้าคาเนี่ยค่ะ ตัดมาเลยนะคะ พี่น้อง เพิ่นจะคอยเล็มกินของเพิ่นนะคะ เพิ่นจะกินคล้ายๆ กับฟางเลย แต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่มัน <coughs> มีใบเขียวๆ อ่อนแน่แก่แน่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง แต่ว่ากากใยของเพิ่นนี่จะซ่อยเฮ็ดให้งัวของเฮาจากถ่ายเหลวเนี่ยค่ะ กลับมาถ่ายปกติได้นะคะ พี่น้อง สำหรับปัญหาของช่วงหน้าฝนนะคะ ปัญหาต่อมาน่ะก็คือพวกแมลงรบกวน เห็นบ่คะพี่น้อง เนี่ย แมลงวันตอมน้ำตาเพิ่นนี่จะเฮ็ดให้งัวของเฮานี่ขี้ตาไหล น้ำตาไหล ขี้ตาแฉะนะคะ ก็ต้องระวังแน่นิดนึง นี่ขนาดเฮาใส่มุ้งเขียวเด้พี่น้อง มุ้งเขียวล้อมรอบแล้ว แต่ว่ามันก็มีจุดที่มันขาดนะคะ ยิ่งเอาออกไปข้างนอกนี่ โตเหลือบโตไลนะคะ พี่น้อง ตอมนำโตเพิ่นล่ะค่ะ กะน่าสงสารอยู่ในช่วงหน้าฝนนี่ ปัญหาแต่ละช่วงระยะเวลานะคะ แต่ละฤดูมันก็จะแตกต่างกันไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องแชมป์ของเฮานี่คือบ่ได้แต้มเขานะคะ พี่น้อง จะเห็นมีเขาโผล่ขึ้นมาแน่นิดหน่อย แต่ว่าสำหรับน้องนับตังค์ของเฮานี่ เฮาได้เอายาป้ายนะคะ ยาตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง คลอดออกมาน่าจะประมาณ 4-5 มื้อนะคะ แต้มเขาของเพิ่น เขาเพิ่นก็จะบ่มีโผล่ขึ้นนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องแชมป์นี่คือจะมีน้อยๆ นะคะ เริ่มที่จะมีเขาน้อยๆ แล้วนะคะ นี่ สามแม่ลูกยังอยู่ตรงนี้ ฟางอ้ายเพิ่นก็เอาต่อค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าสามโตนี่ คอกของเพิ่นกะบ่ถึงขนาดว่าเปียกแฮงละค่ะพี่น้อง ก็มีในส่วนที่เฮาปล่อยไว้ให้มันแห้งนะคะ ปล่อยไว้ให้มันแห้ง ถ้าช่วงเวลากลางคืนก็อาจจะปล่อยเพิ่นมานอนตรงนี้นะคะ เวลาเพิ่นกินก็คือมันจะเปียกตรงนั้นนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นสองล็อกเนาะ ล็อกนี้ก็คือเป็นแม่กับลูกที่พี่น้องเพิ่นเอาไปนะคะ เอาไปเลี้ยงต่อนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่างัวของเฮาก็คือ ถ้าแม่นว่าพ่อค้าแม่ค้ามา มาซื้อ เฮาก็ย้านว่าเพิ่นเอาไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะ จักเพิ่นจะเอาไปหยังแล้ว เอาไปขาย เอาไปเป็นงัวเนื้อ อันนั้นเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่านี่ก็คือขายให้พี่ให้น้องนะคะ ส่งต่อ ถ้าแม่นว่าโอกาสดีๆ เฮามีเวลาพอที่จะดูแลเพิ่นได้ เฮาก็จั่งค่อยแบ่งลูกเพิ่นนะคะ ขอแบ่งลูกเพิ่นมาเลี้ยงต่อก็ได้นะคะ พี่น้อง นี่เพิ่นก็มีการเปลี่ยนอิหยังอะพี่น้อง สายเคราเนาะ ภาษาอีสานก็เอิ้นเคราใหม่ของแม่ถุงเงินนะคะ นี่ ลูกเบิ่งล่ะลูก นับตัง นับตังเอ้ย แอะ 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 เอ้า อิ่มแฮงบ่ นอนบ่อยากลุกเลย ยามมื้อเช้า หึ ไม่อยากลุกเลยเหรอ เดี๋ยวลองเอาฟางให้เพิ่นเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ หญ้าเพิ่นก็ยังเหลืออยู่มัดหนึ่งค่ะ เหลืออยู่มัดหนึ่ง แล้วก็หญ้าที่อยู่หน้าคอกก็ให้อ้ายเพิ่นมาตัดให้เลยนะคะ พี่น้อง คือหญ้าที่เฮาปลูกนี่คือให้อ้ายหมดเลยนะคะ ให้อ้ายเพิ่นมาดูแลต่อ ตัดเอาให้งัว ส่วนอันนี้เป็นหญ้าป้องที่มันอยู่ข้างสานะคะ พี่น้อง ข้างสาเนาะ มันจะเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะอวบน้ำแหน่จักหน่อยนะคะ ถ้าให้หลายก็บ่ดี งัวเฮาก็จะถ่ายเหลวนะคะ นี่ ไหนดูสิ ลุกแล้ว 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 แชมป์ อ่ะ น้องแชมป์